สู้ อ่า
ครับ
ที่นี่ ปรุงใจ ใจนะ นั่ง ลุกขึ้นจากทีมที่สามกันอยู่ต่อ ว่าไงคะ แบบปีเหมือนเดิม เอา ไม่มีเปลี่ยนหัว ทีมไหนเด้งดีๆนะ ทีมนี้เขาเด้งดี ลงไป เอาไปทีมที่สามนะคะ ชนะเลยค่ะ
อ้าว ขอขึ้นไปนะ ขอขึ้นไหมครับ มีรางวัลให้ครับ ไม่มีผมก็ไม่รอไม่บาทนะครับ อาเชิญหัวหน้าครับหรือหัวหน้าครับผมบอกเลยครับให้กับทีมชนะเลิศของ นี้ครับ อยู่ที่ห้างของชนทุกอย่าง
ครับ
ครับ
รู้สึกจะมาอะไรนะกลุ่มสาม เอาที่หนึ่งท่านนี่ได้ที่หนึ่งของสอง โอเคครับเพราะการของเราเป็น มาใครยอม โอ้โหเยอะไปนะ
เดี๋ยวชนะใจ
อยู่ที่ดู
นี่
แต่เกิดเราเห็น
เห็น
ความตั้งใจนะครับความตั้งใจครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ถ้าเราสามารถที่จะไปนำเสนอรูปแบบต่างๆนะครับที่เรารับความรู้ตั้งแต่ต้นนะครับนี่วันแรกพรุ่งนี้อีกวันสำคัญมากครับผมพรุ่งนี้ต้องบอกว่าจริงๆนะครับหลายเรื่องที่ท่านอาจจะยังมีข้อข้องใจนะครับมีโอกาสที่ท่านจะ ตั้งถามได้ตลอดเวลาขอเพียงว่าท่านสงสัยข้อไหนข้องใจตอนไหนตลอดไหนก็มีถามตลอดนะครับเพื่อที่ให้ท่าน ได้เรียนรู้ด้วยความสบายใจว่าไม่มีอะไรที่ขัดใจแล้วข้าพเจ้าก็สามารถนำความรู้ที่ได้เอาไปใช้ได้และก็นำไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้เองนะครับใช่ไหมครับ
ครับผม ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันตรงนี้นะครับขออนุญาตเชิญให้หัวหน้าผลิตเกิดสุขกล่าวให้กำลังใจให้อะไรตรงนี้สักนิดครับ
ครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าครับท่านอยู่กับเรานะครับอยู่กับเราตลอดนะ
มาร่วมกันเป็นวันนี้ก็ เพื่อมอบรางวัลอย่างเดียวเนี่ย ครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมเป็นยังไงบ้างครับ สนุกสนานดีไหมครับ ได้สาระบ้างไหมครับ ครับก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ผมเองก็ทำงานมาจนเกษียณอยู่แล้วเนาะ ผมก็รู้สึกว่าเรื่องของ เบาหวานเนี่ย เราก็บอกว่ามันรักษาไม่หายหรอก มันต้องกินยาตลอดชีวิตใช่ไหมครับ แล้วพวกเราเองในฐานะที่เป็นนักสาธารณสุขเนี่ย เราก็พยายามที่จะหาหนทาง หาวิธีการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อ ให้ผู้ป่วยเบาหวานนั้นดีขึ้น เพื่อให้กลุ่มเสี่ยงนั้นไม่ป่วยเป็นเบาหวาน ก็ทำมาหลายอย่างหลายวิธีนะครับแต่มันก็ไม่ประสบผลความสำเร็จสักครั้งหนึ่งใช่ไหม พวกเราเคยมีอะไรที่ว่าทำเรื่องนี้ประสบความสำเร็จไหมครับ ผมเองก็ หาหนทางไม่เจอ แต่พอมาเจอโรงเรียนเบาหวาน ที่เขาทำแล้วเกิดมันมันมีผลลัพธ์จริงๆแล้วก็ได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้แล้วได้ลองปฏิบัติด้วยตนเองครับผมรู้สึกว่า จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เป็นเรื่องของ วิถีชีวิต เป็นเรื่องของตัวเราเองทั้งนั้นเลย ใช่ไหมครับ เป็นเรื่องที่ เรื่องกินน่ะ ถูกไหมครับมันเป็นเรื่องการกิน แล้วทำให้เราป่วย แล้ววิธีการก็คือ ก็แก้ที่การกิน แค่นั้นเองครับ นั้นแก้ยังไงวันนี้เรามาทำความเข้าใจว่ากินแล้วมันมีพิษยังไง กินแล้วมันมีโทษอย่างไรแล้วเราจะแก้อย่างไร ผมว่า วันนี้ผมก็คุยท่านอาจารย์หมอชัดว่า จริงจริงแล้วเนี่ย พื้นฐานเราไม่ต้อง ไม่ต้องรู้ลึกก็ได้จริงไหมถ้าเราเข้าใจเราไม่ได้ต้องรู้ อะไรต่างๆมันเป็นยังไง อินซูลินมันเป็นอย่างไร ใช่ไหมครับถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาคุยกันง่ายๆก็ เรื่องการกินนี่แหละ แล้วเรากลับดูครับ วันนี้ ท่านกิน กินไปแล้วเนี่ย สุดท้ายก็ต้องมาวัด น้ำตาลใช่ไหม ท่านพบว่าน้ำตาลเป็นอย่างไร พรุ่งนี้ท่านก็จะได้กินอีกนะครับ แล้วก็ลองดูวันนี้กันใหม่ คิดดูครับว่าแค่การกินแค่ไม่กี่ชั่วโมง มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ไหม ลองดูนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท่านได้รับองค์ความรู้ตรงนี้ไปแล้วลองปฏิบัติด้วยตัวท่านเอง แล้ว ลองไปประเมินผลด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วท่านถึงจะเกิดความเชื่อมั่น แล้วก็จะเกิดความเข้าใจครับ แล้วถึงเวลานั้นคงจะอยากจะบอกต่อคนอื่นนะครับ ดูหนังดีดูหนังมันสักเรื่องนึงแล้วก็เกิดอยากจะบอกต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ท่านก็คงไม่ต่างจากผมที่บางทีก็ หาหนทางไม่เจอครับเราก็หลงทางไปเยอะ แต่ว่าถ้าท่านคิดว่าทางนี้เป็นทางที่ใช่ ลองเปิดใจดูสักวันนะครับ ลองเปิดใจดูสักวันครับติดขัดตรงไหนลองฟังให้ลึกซึ้งแล้วก็ ถ้ามีคำถามผมเชื่อว่าท่านอาจารย์ชัชวาลท่านอยู่ในเพจตลอดท่านพร้อมที่จะตอบคำถามให้เราตลอด นะครับ ท่านก็จะได้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็จะถึงบางอ้อ นะครับแล้ววันนั้นอ๋อเรื่องนี้มันง่ายนิดเดียวแค่นั้นเอง เพราะนั้นก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพวกผมเองผมก็มาเรียนรู้กับท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านคิดดูครับว่าท่านจะเสียไปแล้วเนี่ยท่านอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ครับ ท่านไม่ต้องทำอะไรได้ตังค์ เพราะตอนนี้หลวงจ้างอย่างเดียวครับไม่ทำอย่างเดียวจ้างให้หายใจแค่นั้นเองครับ หยุดหายใจเมื่อไหร่ก็เลิกจ้างเลยครับ นะครับแต่ท่านก็ยังอุตส่าห์มา ท่านคิดไหมครับว่าครู จะมาทำงานเรื่องนี้ได้ เราในฐานะที่รักษาสุขเรียนมาเท่าไหร่เขาทำงานแล้วประสบการณ์ได้เยอะแยะ ที่เราทำได้เท่าครูหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าใครๆก็ทำเรื่องนี้ได้ ถ้าได้เข้าใจเรื่องเบสิกเรื่องพื้นฐานพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าทุกท่านก็ทำได้เช่นกันให้กำลังใจนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
ก่อนจะช่วยหัวหน้าอีกแจ้งให้นะครับก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปนะครับ
นัดหมาย
เดี๋ยวนัดหมายครับ
นัดหมายพรุ่งนี้แต่งกายในชุดที่ทะมัดทะแมงกว่านี้ โอเค ครับผม
แต่ที่เราพูดไม่ได้ ขอต่อยอดที่หนึ่งครับ อ่าสำหรับนักเรียนโรงเรียนเบาหวานที่ที่หมายครับ เขาเชื่อมั่นอย่างว่าหมอที่ดีที่สุดคือ คนคนครับ ยาที่ดีที่สุดคือ
อาหาร
อาหารครับ ถ้ารู้แค่นี้ก็เรียนจบแล้วครับโรงเรียนเบาหวานครับขอบคุณทุกท่านครับ อ่าขอบคุณครับที่รู้สู่มานะครับ
ครับ
เวลาเรียน
แปดนาฬิกาสิบนาทีเจอกันที่นี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ กรุณา นี่โรงแรม อาหารเช้าทางที่โรงแรมครับ
ใช่
โรงแรมเช้าเช้าฟรีบริการให้ แปดโมงถึงที่ที่ อบรมเลยครับที่ห้องประชุมเลยครับขอบคุณนะครับ
ครับ
เพราะว่าแอร์เสียงมันดังเลยนะผมว่าอยู่แค่แค่ยังไงไม่ให้เสียงมันดังจนเกิดทราบ เกิดไปมันกวนสมาธิไม่ลง
มันมันเป็นแอร์กรอง
หัวหน้าครับ
พัดลม
ขอบคุณมากครับปลอดภัยนะครับ